เรื่องเพียงนาวา LOVER MERMAN คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น
Chapter ที่ 1 มอคค่าเย็นได้แล้วค่ะ เสียงของพนักงานร้านกาแฟข้างทาง เอ่ยบอกลูกค้าหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ที่กำลังให้ความสนใจอยู่กับบ่อปลาคาร์ฟด้านหน้า เขาจึงยอมละสายตาแล้วเดินกลับไปยังเคาน์เตอร์ เพื่อรับกาแฟสดที่ตนเองสั่งเอาไว้ ก่อนจะออกจากร้านเพื่อเดินทางต่อไปยังจุดหมายที่ต่อจากนี้จะกลายเป็นบ้านหลังใหม่กับชีวิตใหม่ของเขา ภูริศเฝ้ารอวันนี้มานานหลายเดือน ตั้งแต่ตัดสินใจที่จะออกจากตำแหน่งผู้บริหารในบริษัทของครอบครัว เมื่อเห็นว่าน้องชายอย่างภูทานสามารถดูแลต่อจากเขาได้โดยไม่ต้องห่วงกังวลอะไรแล้ว แต่กว่าที่ลูกชายคนโตอย่างเขาจะก้าวลงจากตำแหน่งได้ ก็ถูกคัดค้านจากบุพการีอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่คนอย่างภูริศถ้าลงหัวว่าจะทำอะไรไปแล้ว เขาก็ไม่หวั่นล้มเลิกความตั้งใจของตัวเอง ดังนั้นในวันนี้ เวลานี้ อดีตเจ้าของบริษัทใหญ่ระดับประเทศ จึงกำลังเดินทางไปยังเกาะแห่งหนึ่งทางใต้ของประเทศไทย ซึ่งที่นั่นมีธุรกิจที่เขาลงเงินกับเพื่อนสร้างเอาไว้อยู่ ถนนสองข้างทาง เวลานี้เต็มไปด้วยป่าไม้ ระยะห่างระหว่างบ้านแต่ละหลังไกลกันเป็นกิโลเมตร แต่เพราะเขาเดินทางในช่วงสายจึงไม่ดูน่ากลัวอะไรมากนัก ถ้าหากเป็นเวลากลางคืน ภูริศคิดว่าคงจะน่าหวาดระแวง ทั้งกับคนไม่ดี ทั้งกับสิ่งลี้ลับเลยล่ะ เสียงเพลงโปรดจากเครื่องเสียงรถยนต์ทำให้คนฟังอารมณ์ดีจนต้องฮัมเพลงตามไปด้วย ช่วงเวลานี้สำหรับคนที่แบกรับภาระงานมาตลอด10 ปีอย่างเขา นับเป็นช่วงที่โล่งใจมากที่สุด แต่ถ้าจะบอกว่าไม่เป็นห่วงงานของครอบครัวเลย ก็คงจะดูเป็นการโกหกกันเกินไป เพราะถือยังไงบริษัทนั่นก็เป็นธุรกิจหลักของครอบครัว อีกอย่าง เขาก็ใช้เวลากับมันมาตั้งหลายปี ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาถามพี่ได้ตลอดนะทาน หรือจะถามพ่อเลยก็ได้ ดังนั้นในวันสุดท้ายที่ได้เจอหน้าน้องชาย ภูริศถึงได้บอกอนุญาตให้ภูทานติดต่อหาเขาได้ตลอดเวลาที่ต้องการคำปรึกษา ซึ่งภูทานเองก็ตอบรับ แล้วก็ทิ้งท้ายเป็นคำอวยพรขอให้เขาได้พบเจอกับชีวิตที่เป็นอย่างที่ใจหวัง ไม่ว่าจะมีความสุขหรือไม่กับสิ่งที่พี่เลือก ทานก็ขอให้พี่ได้ทำอย่างที่อยากจะทำนะครับ ขอบใจมากนะ ฝากทางนี้ด้วยล่ะ ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงทาจะทำให้ดีที่สุด ทั้งสองคนจบบทสนทนากันไว้เพียงแค่นั้น ซึ่งภูริศก็เชื่อมั่นว่าน้องชายของเขาจะทำได้ดีอย่างที่เจ้าตัวรับปากจริงๆ ทั้งสองดื่มสังสรรค์กันต่ออีกเพียงเล็กน้อย ก่อนที่จะแยกย้ายขึ้นห้องนอนของตนเอง มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆของครอบครัว ที่พวกเราสองคนพี่น้องมักใช้เพื่อพูดคุย ปรึกษาปัญหาของกันและกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อคันใหญ่ ขับเข้ามาด้านในท่าเรือสำหรับข้ามไปยังเกาะเขน ซึ่งเป็นปลายทางของเขา ภูริศลงจากรถเพื่อเดินเข้าไปในส่วนจำหน่ายตั๋ว ถ้าหากเป็นตามเวลาที่เพื่อนสนิทบอกเอาไว้ อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เรือก็จะออกแล้ว และใช้เวลาเดินทางไปยังเกาะเขนอีก1 ชั่วโมงเต็มๆ ซื้อตั๋ว1ใบครับ มีรถข้ามไปด้วย 350 บาทครับ อันนี้ครับ ยื่นเงินแบงค์500ให้กับพนักงานขายตั๋วก่อนจะรับเงินทอน ขอบคุณครับ แล้วตอนนี้ผมต้องเอารถไปลงเรือเลยไหม แล้วเอ่ยถามรายละเอียดในการนำรถยนต์ลงเรือเพื่อความไม่ผิดพลาด เมื่อได้คำตอบเขาก็เดินกลับรถเพื่อขับไปตรงจุดสลับนำรถลงเรือ ใช้เวลาเพียงไม่นานทุกอย่างก็เรียบร้อย คงเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาและไม่ใช่เวลาเร่งด่วน จึงทำให้มีรถยนต์เพียงไม่กี่คันที่ลงเรือข้ามเกาะในรอบนี้ จากนั้นภูริศก็ออกจากรถเพื่อขึ้นไปนั่งบนชั้นสองของเรือ เขาเคยมาที่เกาะแห่งนี้อยู่หลายครั้ง แต่ก็เพียงเพื่อพักผ่อน 2-3 วันแล้วก็กลับ แต่ในครั้งนี้มันต่างออกไปจากเดิม จึงทำให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความวุ่นวายในเมืองหลวงมาแทบทั้งชีวิต รู้สึกใจหายไม่น้อยเลย หวังว่าสิ่งที่เลือกทำไปจะไปได้ดีนะ ไอ้ภู ให้กำลังใจตัวเอง แต่ตอนที่มองออกไปยังท้องทะเลกว้างไร้จุดหมาย เรือลำใหญ่แล่นออกมาจากท่ามาได้10 นาทีกว่าแล้ว ขอบฝั่งจากแผ่นดินใหญ่ห่างไกลออกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็หายลับไปจากสายตา มีเพียงผืนน้ำสีสว่างรายล้อมรอบลำเรือ ท่ามกลางท้องฟ้ากว้างไร้ขอบเขต พนา เสียงโทรศัพท์จากในกระเป๋ากางเกง เรียกสติคนที่กำลังคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ภูริศกดรับสายทันทีที่เห็นว่าเป็นชื่อของใคร ว่าไงมึง เรือออกยัง ออกมาสักพักแล้ว เขาก้มมองนาฬิกาที่ข้อมือ เพื่อกะระยะเวลาในการเดินทางของเรือ สัก 11 โมงก็น่าจะถึง มึงอยู่บ้านหรืออยู่รีสอร์ท อยู่บ้านกำลังจะออกไปรีสอร์ท ให้ไปรับไหม รับทำไม กูเอารถมา ส่งลงให้กูก็พอแล้ว เออ งั้นเจอกันนะ เค เดี๋ยวไอ้ภูริศหยุดนิ้วมือที่กำลังจะกดตัดสายจากเพื่อนสนิท เมื่อได้ยินเสียงเรียกดังลอดออกมา เขายกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูอีกครั้ง เพื่อรอฟังว่าพนาจะพูดอะไร มีอะไร ยินดีต้อนรับนะเว้ย กูดีใจที่มึงย้ายมาอยู่ที่นี่นะ <laughs> เออ แค่นี้แหละ รอยยิ้มบางผุดขึ้นที่มุมปากหยักของภูริศ เมื่อได้ฟังคำพูดของคนปลายสาย พนาเป็นเพื่อนสนิทของเขาตั้งแต่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย บ้านเกิดของพนาก็คือเกาะเขนที่ที่ภูริศกำลังจะเดินทางไปถึง หลังจากที่เรียนจบพนาก็ย้ายตัวเองกลับมาอยู่บ้านเกิดเพื่อช่วยครอบครัวดูแลรีสอร์ทขนาดกลาง จากนั้นเจ้าตัวก็เริ่มคิดที่จะขยายกิจการให้หลากหลายมากขึ้น อีกอย่างก็คงอยากจะทำธุรกิจที่เป็นของตัวเองด้วย แต่เพราะเงินลงทุนมีไม่เพียงพอ พนาจึงชักชวนเขาให้ร่วมลงทุนเปิดบาร์บนที่ดินของครอบครัวตนเองด้วย เริ่มแรกภูริศก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นัก แค่งานที่ทำอยู่ก็หนักหนามากพอแล้ว แต่ที่เขาตอบตกลงเพราะรู้ว่าเพื่อต้องการเงินทุนในการทำธุรกิจ ถึงได้เอ่ยปากชวน ทั้งที่ปกติเราก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินกันเลย และภูริศเองก็มั่นใจว่ารู้จักนิสัยเพื่อนคนนี้ดีที่จะไม่ทำให้เงินของเขาเสียไปฟรีๆถึงได้ยอมเสี่ยงร่วมหุ้นเปิดคาเฟ่กึ่งบาร์ที่มีชื่อว่า Full and a Half มันเริ่มจากบาร์เล็กๆริมชายหาด แต่ตอนนี้ขยายใหญ่จนเป็นอันดับ top three ของเกาะเขนไปแล้ว ในที่สุดเรือลำใหญ่ก็เข้าเทียบท่าบนเกาะเขนสักที เวลาในตอนนี้เกือบเท่ากับที่เขาบอกพนาเอาไว้ เร็วกว่าไม่ถึง10 นาทีเท่านั้น ภูริศนั่งอยู่ในรถยนต์ของตนเอง รอที่จะขับออกมาจากเรือกำลังใช้เวลานี้ในการเปิด GPS ตามหมุดที่พนาส่งมาให้เพื่อนำทางไปยังบาร์ของตนเอง เส้นทางบนเกาะเขนยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่มาก แม้ความเจริญจะเดินทางมาถึงในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทำลายธรรมชาติของเกาะไปนัก ทุกอย่างยังอยู่ในจุดที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ภูริศใช้เวลาอยู่บนท้องถนน เพียงไม่นานก็มาถึงที่หมาย คงเพราะที่นี่ไม่ได้รถติดอย่างเมืองใหญ่ๆผู้คนส่วนมากจะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน สิ่งแรกที่ภูริศได้เห็นเมื่อมาถึงคือป้ายชื่อร้าน Full and a Half ที่เขาเป็นคนคิดและออกแบบเองเลยทำให้ยิ้มออกมาได้อีกครั้งอย่างไม่มีเหตุผล หรือบางทีเหตุผลก็คงจะเป็นแค่ป้ายนั่นนั่นแหละ เฮ้ย มาถึงจนได้เลยนะมึง เออไง สบายดีนะ พยักหน้ารับคำทักทายของเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือน อีกคนไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่จากการพบกันครั้งสุดท้าย ยุ่งอยู่หรือเปล่าวะ ไม่ ปะเดี๋ยวกูพาไปแนะนำตัวกับเด็ก แนะนำอะไรอีกวะ มึงจะแนะนำทุกรอบที่กูมาเลยหรือไง เอาน่ารอบนี้ไม่ใช่แค่มาเที่ยวเล่นแล้ว ต้องแนะนำจริงจังหน่อยดิ เออ เอาที่มึงสบายใจเลย คนโดนเพื่อนโอบไหล่ลากเข้าร้านพูดด้วยน้ำเสียงนายๆแต่ก็ยอมทำตามที่พนาบอกอยู่ดี พนาพาภูริศเดินตรงไปยังบาร์เครื่องดื่ม ซึ่งเป็นจุดที่มีพนักงานยืนอยู่ 3-4 คน เขาจับให้ภูริศนั่งลงบนเก้าอี้สตูตัวสูง แล้วปรบมือเสียงดังเพื่อเรียกความสนใจจากคนในบริเวณนั้น นี่ทุกคนมองมาทางนี้หน่อยครับ หันมาสนใจพี่บ่าวหน่อย มีอะไรเหรอพี่พนาเสียงดังไปถึงทางเข้าร้านเลย อ้าวนาวาเข้าไวเหรอวันนี้ ครับ งั้นพอดีเลยมานี่เลยมานี่เลยมายืนตรงนี้ก่อน พนาหันไปตามเสียงของคนที่เพิ่งมาใหม่เอ่ยถามด้วยความสนิทสนมทั้งยังขยับไปดึงตัวคนเด็กกว่าให้มายืนอยู่ใกล้ๆกันอีก วันนี้พี่มีข่าวดีจะบอกทุกคนนี่นี่นี่มองตามมือพี่มาเลยจ้า ทุกคนที่ยืนอยู่ในบริเวณนั้นทำตามคำบอกของพนาอย่างไม่ขัด รวมไปถึงชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งตัวขาวสว่างภายใต้เสื้อฮาวายสีน้ำเงินเหลือบฟ้า ซึ่งยืนอยู่ข้างพนาด้วย ดวงตาหวานจับจ้องไปยังใบหน้าของคนไม่คุ้นตาเพียงชั่วครู่ แล้วค่อยละกลับไปมองหน้าเจ้าของร้านอีกครั้งเพื่อรอฟังว่าพนาจะพูดอะไร ผู้ชายหล่อน้อยกว่าพี่ที่ทุกคนกำลังมองอยู่ตอนนี้คือภูริศ เป็นเพื่อนสนิทของพี่และก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบาร์นี้หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่พี่อยากจะบอกอีกที <laughs> พนาหัวเราะออกมาอย่างคนอารมณ์ดีเขาเดินไปยืนข้างๆคนที่กำลังกล่าวถึง ขยับมือตบไหล่อย่างเป็นกันเองก่อนจะหันไปทำหน้าจริงจังใส่พนักงานอีกครั้ง ส่วนเรื่องสำคัญอีกอย่างก็คือนับจากวันนี้ภูจะเข้ามาช่วยดูแลร้านด้วยใครมีปัญหาอะไรก็คุยกับมันได้เลยเหมือนที่คุยกับพี่ จบคำบอกของพนาพนักงานทุกคนก็ยกมือไหว้ภูริศอย่างมีมารยาท เขาเองก็ยกมือรับไหว้อย่างไม่ให้เสียมารยาทเช่นกัน ทั้งยังส่งยิ้มเป็นมิตรกลับไปเพื่อเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีในการที่จะทำงานร่วมกันจากนี้ด้วย ฝากตัวด้วยนะครับทุกคน ฝากใจด้วยก็ได้นะคะคุณภูเมลลี่รับดูแลอย่างดีเลยค่ะ คุณภูอย่าไปสนใจคนสติไม่ดีเลยค่ะไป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 ทำงานต่อได้แล้วไอ้แมนไอ้ปะสนอย่าเรียกชื่อนั้นได้ไหมเมลลี่รับไม่ได้ <laughs> โถยอะไรวะเนี่ย ภูริศหัวเราะออกมาอย่างชอบใจกับการถกเถียงของพนักงาน มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขายิ่งดูมีเสน่ห์มากไปกว่าเดิมจนคนตัวขาวที่ยืนอยู่ตรงนี้เผลอมองนานเกินไปจึงโดนจับได้ หน้าผมมีอะไรติดอยู่หรือเปล่าครับ ก็ไม่นี่ครับไม่เห็นมีอะไรเลย เหรอครับ เห็นคุณตั้งใจมองขนาดนั้นก็นึกว่ามีอะไรหรือว่า ภูริศลุกออกจากเก้าอี้แล้วก็เดินไปหยุดยืนอยู่ใกล้ๆกับคนตัวเล็กกว่า เขายื่นหน้าออกไปอย่างเล็กน้อยอย่างตั้งใจจะแกล้งอีกฝ่าย ผมหล่อจนละสายตาไม่ได้ หา โหไอหาผู้มาวันแรกก็เอาเลยนะนาวาอย่าไปสนใจมันเข้าไปเตรียมตัวเถอะ ครับ พนารีบเดินเข้ามาแทรกกลางระหว่างเพื่อนกับพนักงานรุ่นน้องคนสนิทของเขา เพราะรู้จักนิสัยเพื่อนดีว่ามันเป็นพวกหมาหยอกไก่ไปเรื่อย เขามองจนคนเด็กกว่าเดินทางออกไปไกลแล้ว จึงค่อยหันกลับมาส่งสายตาจริงจังใส่เพื่อนตนเอง คนนี้ไม่ได้ อ้าวทำไมวะ ของมึงเหรอ ไอ้สากกับเรือ อยากให้กูโดนน้ำหอมฆ่าตายหรือไง ภูริศไว้ไหลอย่างไม่หยีระกับคำพูดของพนา เขายอมรับว่าพนักงานตัวขาวคนนั้นน่าสนใจจริงๆ อย่างที่พนามันคิดนั่นแหละ ผิวขาวจัดกับใบหน้าที่มองว่าทั้งสวยทั้งหล่อได้อย่างลงตัวแบบนั้น ใครได้เห็นก็คงอดที่จะสนใจมองไม่ได้หรอก หยุดความคิดของมึงแล้วไปกินข้าวกับกูไอ้ภู เออ ช่วงเวลาครึ่งวันหลังจบลงที่ภูริศขนย้ายของเข้าบ้านพักที่พนาจัดการเอาไว้ให้ ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้กับบาร์ จากนั้นเขาก็หลับยาว เพราะเหนื่อยจากการเดินทางจนถึงทุ่มครึ่ง ตื่นมาอีกทีฝาด้านนอกก็มืดสนิทไปแล้ว เขาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนจะเดินไปที่บาร์ ซึ่งเวลานี้มีดนตรีสด feel สบายๆ ให้แขกได้ฟังในขณะนั่งดินเนอร์ ก่อนที่บรรยากาศของร้านจะเปลี่ยนอีกครั้งในช่วงหลัง 3 ทุ่มครึ่ง กับเพลงจังหวะมันๆสำหรับคนชอบปาร์ตี้ ไง ขออะไรอร่อยๆสักแก้วสิ คุณชอบแบบไหนครับ แบบคุณ เฮ้ย เสียงถอนหายใจไม่เบาจากบาร์เทนเดอร์ผิวขาวทำให้ภูริศหัวเราะในลำคออย่างนึกชอบใจ เขาที่ตั้งใจเดินผ่านเคาน์เตอร์น้ำเพื่อไปหาที่นั่งทานข้าว ถึงกับต้องหยุดชะงักเท้า เมื่อพบว่าคนที่ตนเองสนใจมีตำแหน่งเป็นบาร์เทนเดอร์ประจำร้าน และดูเหมือนว่าจะฮอตไม่เบาเสียด้วย เมื่อเก้าอี้ด้านหน้าบาร์เต็มไปด้วยลูกค้าทั้งชายและหญิง น้ำพันเหรอ ใช่ครับ เหมาะกับคุณดี เหมาะกับผมเหรอ เลิกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นในตอนที่มองหน้าอีกฝ่าย ภูริศไม่แน่ใจนักว่าเขากำลังโดนแกล้งอยู่หรือเปล่า แต่ที่มั่นใจคือน้ำพันสีชมพูหวานแก้วนี้ไม่น่าจะเหมาะกับคนแบบเขาแน่ๆ ไหนยังไงช่วยอธิบายทีสิครับคุณบาร์เทนเดอร์ ไม่รู้สิครับ ผมแค่คิดว่ามันเหมือนคุณดี เอาแบบนี้ นาวา นาวา ครับ เชิญดื่มให้อร่อยนะครับ ผมขอตัวก่อน คนโดยลูกค้าเรียกชื่อผู้จบก็ก้มหัวให้เจ้านายคนใหม่ ก็จะเดินแยกตัวออกไป ปล่อยให้อีกฝ่ายไว้กับน้ำพันสีหวานที่รสชาติไม่ได้หวานตามสีของมัน เพราะส่วนผสมที่หลากหลายจนยากจะเดาออก จนทำให้มีรสชาติอื่นๆแฝงซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งมันก็ดูเหมาะกับคุณภูริศคนนี้ในความคิดของนาวาดี เพราะเขาดูเป็นผู้ชายที่ไม่น่าไว้ใจได้เลยสักนิด ก็แบบนั้นนั่นแหละ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio